สวัสดีครับ I slong Chanel ครับ ก็เราก็รู้อยู่นะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยและทั่วโลกนะครับกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับไวรัสโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับผมซึ่งเป็น ไข้หวัดนะครับผมที่เป็นพิษ และ มีการติดต่อนะครับผมจากคนสู่คนนะครับผมเป็นอันตรายมากๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ผมนะครับผมก็เลยหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับผมที่ใช้สำหรับแก้หวัดได้นะครับผม แต่ก็ยัง ไม่มีนะครับคำยืนยันว่า สมุนไพรตัวนี้นะครับผมสามารถแก้ หรือรักษาผู้ที่เป็นไวรัส โควิดได้นะครับผมก็สมุนไพรตัวนี้ก็คือฟ้าทะลายโจร ของ บ้านเราเองนะครับผม ก็วันนี้ผม ก็มาหาข้อมูลเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรนะครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับผม ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชล้มลุกมีความสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรหรือประมาณ หนึ่งถึงสอง ศอก ลำต้นเป็นเหลี่ยมสี่มุม ใบเป็นใบเดี่ยวรูปร่างเรียวยาวสีเขียวเข้มเป็นมัน ปลายแหลมกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตร ดอกช่อออกที่ปลายกิ่งและซอกใบ มีดอกย่อยขนาดเล็กสีขาว ด้านในสีม่วง โคนกลีบติดกัน กลีบดอกด้านบนมีสามหยัก ด้านล่างมีสองหยัก ผลเป็นฝักเมื่อผลแก่จะมีสีน้ำตาลภายในมีเม็ดสีน้ำตาลอ่อนจำนวนมาก การใช้ประโยชน์นะครับ ฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณหลายประการเช่นแก้ไข้ทั่วๆไป เช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ ระงับอาการอักเสบไอเจ็บคอคออักเสบทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบขับเสมหะรักษาโรคผิวหนังฝีแก้ติดเชื้อที่ทำให้ปวดท้อง ท้องเสียบิดและแก้กระเพาะลำไส้อักเสบเป็นยาขมเจริญอาหารมีฤทธิ์ระงับการติดเชื้อหรือระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ซึ่งควรใช้ให้ถูกต้องด้วยจะได้ผลดีมาก เนื่องจากฟ้าทะลายโจรนะครับเป็นพืชที่มีรสขมมากนะครับผมทั้งลำต้นใบและดอกนะครับ ก็เลย ทำการสกัดนะครับผม มาอยู่ในรูปของแคปซูลนะครับผมเพื่อที่จะทำให้สามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับใบนะครับผมจะเก็บมาใช้ได้นะครับผมเมื่อต้นมีอายุ สามถึงห้า เดือนขึ้นไปนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับผมเป็นพืชที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับผมทั้งการกิ่งปักชำนะครับและการเพาะเมล็ดนะครับผมแต่วิธีการเพาะเมล็ดนะครับผมจะทำได้ง่ายกว่านะครับผม พื้นที่นะครับผมที่ใช้ในการเพาะปลูกนะครับผมการปลูกนั้นใช้พื้นที่ทั่วไปนะครับผมไม่ต้องทำแปลงนะครับผม การปลูกในพื้นที่ลุ่มนะครับผมทำแปลงยกล่อง กว้าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผม พืชฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะครับผมก็ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ควรปลูกในจุดที่มีน้ำขังนะครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับพืชฟ้าทะลายโจรนะครับผมพืชไทยนะครับที่สรรพคุณเยอะมากนะครับ ก็ยังไงก็กดไลค์นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ